ส่งให้ส่งให้วันไหนครับ
ก็มี วันจันทร์ครับ
ชื่อผู้ที่ได้รับ เจ้าอาวาสแพ็กเองเลยนะครับ
นะ
นะครับสำหรับรายชื่อผู้ที่ได้รับกล่อง
ก็เอายาหน่อยกันอะไร เป็นบอกเป็นหวัดอะไรพวกนี้นะครับ
อ๋อ
ต้องยาสามัญประจำบ้าน นี่ก็คือ ร้อยอะไรชื่อครับ เอาเป็นล็อตๆไป
99 กล่องครับ
ท่านใดจะมาร่วมก็จะก็เรียนเชิญได้ช่วยเหลือ
เดี๋ยว โพสต์ให้ดูหน้าเพจอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับรายชื่อผู้ที่ได้รับกล่อง
อันก่อน
ตอนนี้ก็เตรียมบรรจุ กล่องอยู่นะครับเดี๋ยววันจันทร์ส่งให้
ได้
มีพนักงานด้วย
ครับ ขอบคุณที่มีส่วนร่วมเยอะ
มีป้าย พนักงานบรรจุ
นนทบุรีกรุงเทพ ระนองก็มี จังหวัดเชียงราย
เป็นโครงการพระราชดำรินะครับของสมเด็จพระสังฆราช ให้วัด ที่มีศักยภาพนะครับ ช่วยเหลือ สถานการณ์โควิด
นครศรีธรรมราช นครศรีธรรมราช เฮ้ยมีคันยาวด้วยเว้ยหนู
มีแม่หน้ากากกันด้วยนะครับ เดี๋ยวมาสู่ ก็ได้แบบแฟนคนก็ไปมีมาแจก การดีอยู่ที่แฟนเพจได้เล่าแบ่งปันได้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กระดิ่งด้วย ยิ้มได้ดีครับ